من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. وقال الله سبحانه وتعالى: قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. وقال عليه الصلاة والسلام: من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة. قيل: وما إخلاصها؟ قال: أن تحبسه عن محارم الله.
อืม พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลาครับ ซาตของอัลลอฮฺตะอาลา มีสองเส้นทางที่จะเอาประโยชน์จากพระองค์ หนึ่ง เส้นทางของผู้ที่ไม่เชื่อต่ออัลลอฮ์ หนึ่งเส้นทางของผู้ที่ไม่เชื่ออัลลอฮ์ เขาพูดว่า จักรวาลเกิดขึ้นจากจักรวาล ด้วยนี้ มัสอะละห์ของเขาทั้งหมด จะมีความเกี่ยวข้องกับ จักรวาลเขากล่าวว่า พยายามด้วยกับอัสบับ เมื่อได้อัสบับความจำเป็นส่วนตัวก็จะสมบูรณ์ ความต้องการก็จะสมบูรณ์ เส้นทางหนึ่ง ทั้งทั้งที่ว่า เขาได้เขาก็ได้จากอัลลอฮ์นั่นแหละนะอูซุบิลลาห์ไม่ใช่ว่า คนที่ไม่เชื่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะเลี้ยงด้วยกับระบบของจักรวาลไม่ใช่แต่คนที่ไม่เชื่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็เลี้ยงเขาด้วยกับพระองค์นั่นแหละ แบบไหนที่อัลลอฮ์ เลี้ยงสัตว์ แบบนั้นแหละ ที่คนไม่เชื่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็เลี้ยงเหมือนกัน ฉันได้บอกกับพี่น้องว่า เส้นทางหนึ่ง คือเอากุดรัตจากของอัลลอฮ์ด้วยกับระบบของจักรวาล เส้นทางนี้พวกเขาเหล่านั้นที่ยึดก็คือพวกที่ไม่รู้จักอัลลอฮ์ไม่เชื่ออัลลอฮ์ต่อต้านอัลลอฮ์ นี่เป็นเส้นทางที่ มนุษย์คิดว่าจักรวาลคือความจริง ที่จะเอากุดรัตจากอัลลอฮ์ คือเส้นทางที่จะกุดรัตจากอัลลอฮ์อีกเส้นทางหนึ่งคือเส้นทางของอัมบิยะ อีกเส้นทางหนึ่ง คือเส้นทางของอัมบิยะ จากซาตของอัลลอฮ์เอาประโยชน์จากพระองค์ ด้วยกับฮุกุมของอัลลอฮ์คิดว่าสิ่งนั้นแหละคือความจริง มีสองเส้นทางใช่ไหมครับหนึ่งเส้นทาง เอาประโยชน์จากซาตของอัลลอฮ์ ด้วยกับ ใช้จักรวาลเป็นสื่อ อีกเส้นทางหนึ่งคือใช้ฮุกุมเป็นสื่อเส้นทางของฮุกุมเรียกว่าศาสนา เส้นทางของฮุกุมนั่นคือศาสนา เส้นทางของจักรวาลที่จะเอาประโยชน์จากกุดรัตของอัลลอฮ์ เรียกว่าอัสบาบ ดุนยา เครื่องมือต่างๆในดุนยา อัสบาบต่างๆสองอย่างนี้ต่างกันยังไงครับ มันต่างกันเยอะมาก ใครที่เอาประโยชน์ จากกุดรัตของอัลลอฮ์โดยใช้ระบบของจักรวาล อัลลอฮ์ตะอาลาจะให้ประโยชน์กับเขาแบบอัลลอฮ์โมโหอัลลอฮ์โกรธอัลลอฮ์ไม่พอใจ อัลลอฮ์จะให้ประโยชน์แต่ว่าไม่พอใจโกรธด้วย แต่ว่าในกุรอานจนกระทั่งว่า เรา คนที่ไม่เชื่อพวกเราไม่เชื่อต่อเรา จะเร็วกว่ามุสลิมหลายเท่า แล้วก็ง่ายกว่ามุสลิมหลายเท่า ที่ในดุนยาความดีต่างๆ ความดีในดุนยาแล้วก็ความเยอะในทรัพย์สินแล้วก็ความเยอะในอัสบาบ ที่เราใจเขาอย่างมากมาย ด้วยกับจนกระทั่งว่า เขานั้นจะ ไม่มีความรู้สึกบกพร่องเลยในดุนยานี้ ด้วยกับความที่เขาได้เยอะจากอัลลอฮฺตะอาลา คนที่ห่างจากอัลลอฮ์เท่าไหร่ แล้วก็ยิ่งจมเท่าไหร่ในความกุฟรในความฝ่าฝืน อัลลอฮฺตะอาลาในดุนยาจะเปิดให้เขาอย่างมากมายจนกระทั่งเขาคิดว่าในดุนยานี้เขาไม่บกพร่อง ท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ มาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาไหนล่ะ เวลาที่ว่า เมื่อ ภรรยาของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากท่านรอซูลุลลอฮ์ ต้องการที่จะเพิ่มค่าใช้จ่าย ภรรยาของท่านรอซูลุลลอฮ์ต้องการเพิ่มค่าใช้จ่ายจากท่านรอซูลุลลอฮ์ เราอยากจะได้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น เราอยากจะได้ทรัพย์สินเพิ่มขึ้น สิ่งที่เราได้รับจากท่านมันใช้ไม่พอทั้งทั้งที่ว่า ถ้าเกิดว่าพิจารณาแล้ว เมื่อ นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนในบ้านของท่านบ้านของท่าน ไม่มีแม้แต่ตะเกียงที่จะจุดใช่ไหมครับแต่คิดให้ดีใช่ไหมแล้วก็บรรดาผู้หญิงแบบนี้ การใช้จ่าย ที่จะขอค่าใช้จ่ายมันจะผิดอะไรพี่น้องเข้าใจไหมคือแม้แต่ตะเกียงยังไม่มีจะจุดเลยและจะขอค่าใช้จ่ายเพิ่มมันจะผิดอะไร ผู้หญิงแบบนี้แม่บ้านอย่างนี้ที่จะขอค่าใช้จ่ายเพิ่มมันก็ไม่น่าจะผิดใช่ไหม ก็ในเมื่อสองเดือนเต็มๆที่ไม่มีควันไฟขึ้นจากปล่องไฟ แล้วก็ในเหตุการณ์แบบนี้ บรรดาภรรยาจะขอค่าใช้จ่ายเพิ่มถามว่าผิดไหมพี่น้อง เพราะว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับคนในบ้าน นะครับแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องกับในบ้านได้สร้างนิสัยให้กับพวกเขา แบบที่ว่าถ้าอยู่กับเราด้วยความถ้าสามารถอยู่ได้กับฉันด้วยความยากจนขัดสนก็อยู่แต่ถ้าอยู่ไม่ได้ เปิดเส้นทางกับเธอมากมายจะไปก็ได้ เส้นทางที่เธอจะไป จะเอาเส้นทางไหนก็เชิญเลยถ้าอยู่ไม่ได้ก็ ท่านหญิงอาอิชะบอกกับอาอิชะด้วย ว่าเจ้าคิด ดูเองแล้วกัน ท่านหญิงอาอิชะว่าไม่ไม่ฉันเลือกอัลลอฮ์เลือกรอซูลของอัลลอฮ์ด้วยนี้พี่น้องที่รักภรรยาของท่านรอซูลุลลอฮ์ ขอจากท่านรอซูลุลลอฮ์ในค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ ลูกสาว ก็ได้ขอค่าใช้จ่ายจากท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านนบีก็บอกว่าสองสิ่ง หนึ่งดุนยาสองอาคิเราะห์ เอาเลือกสักอย่างอะไรกันชอบอะไรจะเอาอะไร ท่านหญิงฟาติมะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา เมื่อ สุดๆแล้วกับความขัดสน ท่านอาลีก็บอกกับพระนางฟาติมาว่าไปสิ ไปบอกกับ พ่อเพราะตอนนี้มีทาสมาที่พ่อเยอะแยะ แล้วก็ทรัพย์เฉลยแพะก็มา ในทรัพย์เฉลยมีแพะด้วย มีทาสด้วยไปพามาสีทาสไปพามาสีแพะ อ่าท่านหญิงไอชาท่านอาลีบอกว่าฉันฉันอายฉันอายเธอไปเองแล้วกันไปพาแพะมาด้วยไปพาทาสมาด้วย ท่านหญิงฟาติมากล่าวว่า ฉันก็ไป พ่อเมตตาใช่ไหมครับ แล้วก็จะขอจากพ่อมันจะมันจะมีอะไรล่ะขอจากพ่อใช่ไหม ลูกสาว ลูกสาวเนี่ย นะครับลูกสาวลูกชายพ่อเนี่ยจะ จะจะรักลูกสาวเยอะกว่าลูกชาย พ่อ ท่านรอซูลก็บอกว่าที่ฉันมีสองสิ่ง <coughs> มีทาสด้วยมีแพะด้วย <coughs> ทาสก็มีแพะก็มี แล้วก็มากนอกเหนือจากนี้ ที่นอกเหนือจากนี้มากกว่านี้มากกว่านี้ญิบรออีลได้มาสอนฉันในบางคำญิบรออีล เนี่ยเร็วๆนี้ที่ผ่านมาเนี่ยสอนกาลิมะบางอย่างให้กับฉันเจ้าจะเอาอะไร จะเอากาลิมะอันนี้ หรือว่าจะเอาแพะ เอาเลือกสักอย่างอะไรกัน จะเอาอะไร ด้วยนี้พี่น้องคนในปัจจุบันนี้คิดว่า <coughs> อามานเนี่ยจะเกิดประโยชน์ในอาคิเราะห์ แล้วก็ในดุนยาเนี่ยคือมันต้องมีอัสบาบถึงจะได้ประโยชน์แต่อามานนี่เกี่ยวกับอาคิเราะห์นี่วันนี้เราเนี่ยแบ่งแบ่งเราแบ่งเองอามานเนี่ยมันจะให้ประโยชน์กับในอาคิเราะห์นู่ดุนยาต้องใช้อัสบาบ ทั้งที่ท่านหญิงฟาติมาะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาคิดเดินมาเดินมาหาท่านนบีเนี่ยคิดว่าจะพูดกับปะ ว่าโอ้ปะ ผมหนูเนี่ยไม่ใช่มาลาอิกะฮ์นะที่จะซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์แล้วหนูท้องจะอิ่ม หนูก็เป็นมนุษย์ เกี่ยวกับมนุษย์ความจำเป็นส่วนตัวก็จำเป็นอาหารจำเป็น อ่าแล้วก็เมื่อ ไปถึงท่านนบี อ่าก็บอกว่าหนูไม่ใช่มาลาอิกะฮ์นะหนูเป็นมนุษย์ ถ้าท่านถ้าท่านบอกปะบอกซีเกตกับหนูหนูก็ไม่อิ่ม ท่านนบีก็บอกว่าได้สิ่งเดียว ได้สิ่งเดียวจะเอาอะไรก็เลือกเอา จะเอาแพะทาส หรือจะเอากาลิมะ ตอนนี้ญิบรออีลไม่นานมาเนี่ยญิบรออีลมาสอนท่านหญิงฟาติมาก็บอกว่า หนูไม่ต้องการทาสต้องการแพะ ปะสอนกาลิมะให้กับหนูแล้วกันกาลิมะที่ญิบรออีลสอนให้กับปะเมื่อกี้ ตารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยาอาวลันอวลีนวะยาซันอัครินยาตันกุวะซินมาซินยารอฮิมันมัสซากินยาอัรฮัมรอฮิมีนกาลิมะนี้ได้สอนกับท่านหญิงฟาติมะ นะครับ ไม่ได้ให้แพะ ไม่ได้ให้ทาส แล้วก็บอกว่า มีทาสด้วยมีแพะด้วย แต่ว่าเวลานี้ เวลานี้ในการพยายามกับงานศาสนาของอัลเลาะห์ซอฮาบะห์ที่ทิ้งคนในบะที่ทิ้ง ที่ทิ้งการค้าขายทิ้งร้านทิ้งสวนทิ้งลูกเมีย นี่ฉันจะใช้จ่ายกับพวกเขาท่านหญิงฟาติมาก็เอากาลิมากลับบ้าน ท่านอาลีเห็น กลับมามือเปล่า ถาม ท่านโอ้ฟาติมาเกิดอะไรขึ้นอ่าเกิดอะไรขึ้นที่รักอ่าท่านหญิงฟาติมาก็บอกว่า ฉันไปหาปะจะเอา ดุนยาเนียดเอาดุนยาแต่ได้อาคิเราะห์กลับมา ไปหาปะ เนียดที่จะเอาดุนยาแต่ได้เอาอาคิเราะห์กลับมาได้อาคิเราะห์กลับมานะเกิดอะไรขึ้น ปะให้ฉันเลือกว่าจะเอาแพะทาสหรือว่าจะเอากะลิมะที่ยิบรออินมาสอนฉัน ฉันบอกหมดแล้วกับปะ ว่า ด้วยนี้ฉันบอกกับพี่น้องแล้ว ว่าการจะเอาประโยชน์จากอัลลอฮ์ไม่ใช่ว่าเส้นทางของ จักรวาล แต่ว่าท่านนบีนะครับพูดชัดๆเลยกับภรรยาด้วยกับลูกสาวกับลูกด้วยอีกอีกเวลาหนึ่งท่านนบีกล่าวว่า ใคร ผู้ใด ใครต้องต้องการอยู่กับฉันต้องการอยู่ใกล้ฉันแล้วก็ต้องการรักกับฉัน ต้องมัดหลังตัวเองเพื่อที่จะทนกับความจนขัดสน นะครับ ชีวิต ที่จะพบกับความเหนื่อยเหน็ดเหนื่อย ต้องทนต้องเตรียมตัวนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านนบีบอก บรรดาภรรยาของท่านนบีขอค่าใช้จ่ายจากท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านนบีโมโหแล้วก็เลือกที่จะอยู่คนเดียวนะครับโมโห แล้วก็เลือกที่จะอยู่คนเดียวท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ รู้เพื่อจะ รู้ ว่าท่านนบีเนี่ยตะลักฮับซอฮ์หรือยังตะลักท่านหญิงฮับซอฮ์ รอฎิยัลลอฮุอันฮาหรือยังท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุก็ได้มาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีอยู่คนเดียวนะครับอยู่คนเดียว ท่านอุมัรก็ไปถามว่า ท่านฉันเนี่ยมาถามท่านนะครับ ว่าท่านเนี่ยตะลักบรรดาภรรยาแล้วหรือยังท่านนบีก็อิชาเราะห์ว่าไม่ไม่ยัง ท่านอุมัรก็สบายใจ ว่ายังไม่ได้ตะลักฮับซอฮ์แต่ถ้าว่า นะครับความรู้สึกของท่านนบีเนี่ยมันรู้สึกมันรู้สึกหนักรู้สึก เครียดรู้สึกไม่สบายใจ ในการขอค่าใช้จ่ายเพิ่ม จากภรรยาที่มีต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ คือ ท่านนบีรู้สึก หนักมากเครียดมากมีอาการจนกระทั่งว่าซอฮาบะห์นี่คิดว่าท่านนบีเนี่ยตะลักภรรยาไปหมดแล้วคืออาการมันออก อาการเครียดอาการไม่สบายใจ ตัวนี้ท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ก็ได้ บอกกับท่านรอซูลุลลอฮ์ว่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ ฉันมองฉันเห็นอยู่ในบ้านของท่านมุมหนึ่งมีแป้งสาลี มุมหนึ่งมี หนังที่ยังไม่ได้ฟอก แล้วก็ที่นอนของท่านมัน มันเหมือนกับกระสอบ หนาๆทำให้หลังของท่านเนี่ยมันมีรอยด้วย ทั้งๆที่ว่าท่าน เป็นอิมามุนอัมบิยะ จากอัลลอฮุตะอาลา บรรดามัคลุก อัลลอฮ์ได้เลือกท่านท่านประเสริฐที่สุดแต่ถ้าว่านี่เป็นสิ่งของที่อยู่ในบ้านของท่าน แต่ว่าณตอนนี้ ไกเซอร์กิสรอ เป็นศัตรูของท่าน แล้วก็เป็นศัตรูของศาสนาของอัลลอฮ์ด้วย อร่อย สบาย แล้วก็ผ้าไหมเสื้อผ้า ที่นอน สวนน้ำไหล ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ นอนอยู่ก็ลุกขึ้นเลยครับลุกขึ้นนั่ง แล้วก็ได้ เขย่าบาอุมัรเอลูกคอตอบถึงตอนนี้นี่เจ้ายังถูกหลอกอยู่เหรอ ถึงตอนนี้นี่เจ้ายังถูกหลอกอยู่เหรอ ไอ้พวกเขา พวกเขานั่นคือคนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้ดุนยาเพื่อจะเพื่อจะจับเพื่อจะขยี้ ที่อัลลอฮ์ให้เขาในดุนยา เพื่อจะขยี้เขาจับเขาในอาคิเราะห์เขาจะไม่ได้อะไรเลย คนที่อัลลอฮ์จะให้ในอาคิเราะห์ เขาจะไม่พอใจในความมากมายที่ได้ในดุนยา แล้วเขานั้นจะไม่โมโหหรือน้อยใจในการที่เขาได้น้อยในดุนยา คนที่เป็นคนอาคิเราะห์ ความมากของดุนยาเขาไม่ใช่สบายใจไม่ใช่พอใจและความน้อยในดุนยาไม่ใช่เขาจะน้อยใจหรือโมโห การโมโหในความน้อยของดุนยาแล้วก็ความดีใจในความเยอะของดุนยาไอ้นี่เป็นงานของของใครล่ะเป็นงานของคน ที่จะได้ในดุนยาแต่อาคิเราะห์ไม่มีส่วนของเขา ถ้ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวกล่าวว่าฉันฉันบอกว่า สองเส้นทางฉันบอกกับพี่น้องแล้วว่าสองเส้นทางมันต่างกันเยอะ หนึ่งเอากุดรัตของอัลลอฮ์ด้วยกับสาเหตุด้วยกับสื่อของของจักรวาลของดุนยาของวัตถุ คนที่เอาประโยชน์ของอัลลอฮ์ด้วยกับวัตถุ อัลลอฮ์จะให้เขาแค่ชั่วระยะเวลาเท่านั้น แล้วก็คนที่เอาประโยชน์จากอัลลอฮ์ด้วยกับสื่อวัตถุอัลลอฮ์จะให้เขาแค่ ชั่วเวลาเท่านั้นแล้วก็นั่นไม่ใช่สิ่งที่จะเกณฑ์ด้วย สิ่งที่จะได้ก็ไม่ใช่สิ่งที่จะเกณฑ์ด้วย แต่คนที่เอาประโยชน์จากอัลลอฮ์ด้วยกับสื่อของฮุกุม ด้วยกับดาต เอาประโยชน์จากดาตของอัลลอฮ์ด้วยกับสื่อของฮุกุมอัลลอฮฺตะอาลา อัลลอฮฺตะอาลาจะให้เขาในดุนยาแล้วก็จะให้บ่อยด้วย แล้วก็ให้แบบยากินด้วย ด้วยนี้ฉันบอกกับพี่น้องว่า จะเอาประโยชน์จากดาตของอัลลอฮ์ เงื่อนไขคือต้องเอา ความมั่นใจในดุนยาในวัตถุออก ความยากินเงื่อนไขก็คือว่าเงื่อนไขคือความยากินใน ดุนยาเอาออกซะ นะครับจะเอากุดรัตของอัลลอฮ์ต้องเอาดุนยาออก ความมั่นใจในดุนยาออก ฉันบอกกับพี่น้องแล้วว่าเส้นทางหนึ่ง ใช้ดุนยาวัตถุดุนยาเป็นสื่อในการเอาประโยชน์วันนี้มุสลิมส่วนใหญ่แล้วนะครับอยู่บนเส้นทางนี้แหละ ว่าพยายามได้อัสบับอัสบับเมื่อได้อัสบับความต้องการส่วนตัวก็จะสมบูรณ์ เมื่อพยายามก็ได้อัสบับเมื่อได้อัสบับความป่วยก็หมด พยายามแล้วได้อัสบับอัสบับแล้วความยากจนก็จะหมดไปนี่คือเส้นทางหนึ่ง อัลลอฮฺตะอาลาในดุนยา นะครับให้เขาเพื่อจะจับเขา ความต้องการสมบูรณ์ก็เป็นความสมบูรณ์ที่ชั่วครั้งชั่วคราวบางเวลาเท่านั้น แต่ท่านนบีกับซอฮาบะห์ แล้วก็กับอุมมะห์สอน สอน ว่าซาตของอัลลอฮ์ การจะเอาประโยชน์จากซาตของอัลลอฮ์ต้องเอาอามานไว้ข้างหน้านะครับ อามาน <coughs> มุกัดดัมไว้ข้างหน้า เอาประโยชน์จากซาตของอัลลอฮ์เอาอามานไว้ข้างหน้า อัลลอฮ์ตะอาลา จะให้บ่อยๆหลายครั้งบ่อยๆครั้งบ่อยครั้ง แล้วก็ให้เยอะด้วยให้หลายบ่อยๆแล้วก็เยอะด้วย ด้วยดีนะครับ เมื่อใคร เอาอัสบาบไว้ข้างหน้า เอาอามานไว้ข้างหลัง เขาจะมีความหวังในอัสบาบ เขานั้นจะมีความหวังในอัสบาบอย่างมากหวังแบบไหน จนกระทั่งว่าเขาเข้าใจว่า อัสบาบขนาดนี้ อัสบาบขนาดนี้ฉันก็จะได้ประโยชน์ขนาดนี้เอาฟังให้ดีพี่น้อง พื้นดินนี่มันมีขอบเขตนะครับพื้นดิน นะครับพื้นดิน จะให้ข้าวประมาณนี้มันก็จะให้ประมาณนี้ เพราะที่จะเอาประโยชน์จากอัลลอฮ์ เรามีความมั่นใจกับพื้นดินแค่นี้แหละ นะครับเราเชื่อม กุดรัตของอัลลอฮ์เราขีดกุดรัตของอัลลอฮ์กับกับนี่แหละกับพื้นดินที่เรามีนี่แหละ นะครับ ซึ่งกุดรัตของอัลลอฮ์นี่ไม่มีขอบเขตนะครับมุตลักก็คือว่าไม่มีขอบเขตแต่เราขีด ขีดกุดรัตของอัลลอฮ์ ด้วยกับการที่เราเนี่ยขีดพื้นดินของเรา อ่าเราคิดว่าพื้นดินเรามีแค่นี้ก็จะให้ข้าวแค่นี้แหละ อ่าแพะงัวควายของฉันให้นมแค่นี้แหละ ควายของฉันก็ให้นมแค่นี้แหละ พี่น้องจะรักมากมายเท่าไหร่วัตถุ อัสบาบในดุนยา ในอัสบาบเหล่านั้นในจักรวาลเหล่านั้นวัตถุเหล่านั้น หัวใจเราสมองเรา มันไป กั้นกุดรัตของอัลลอฮ์ ด้วยกับสิ่งที่เรามีจนกระทั่งว่าวันนี้คนเข้าใจว่า อัสบาบวัตถุนี่แหละคือกุดรัตของอัลลอฮ์ ทั้งนั้นที่ว่าในจักรวาลในวัตถุนี่ไม่ใช่กุดรัตของอัลลอฮ์พี่น้อง ไอ้นี่จักรวาลนี่มันคือฮุกุมหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นจากกุดรัตของอัลลอฮ์หรอ อ่า คือจักรวาลนี่ไม่ใช่กุดรัตของอัลลอฮ์แต่ว่าจักรวาลคือถูกสร้างด้วยกับกุดรัตของอัลลอฮ์ พื้นดินให้ข้าวแค่นี้ พื้นดินให้ข้าวแค่นี้ อันนั้นไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปคิดว่ากุดรัตของอัลลอฮ์ก็มีแค่นี้ อ่ามันคนละเรื่อง ว่าจากพื้นดิน จะจากพื้นดินนะครับ จากพื้นดิน นะครับก็ใจ แค่นี้แหละ ควายก็ใจนมแค่นี้แหละให้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วควายให้นมแล้วเราวันนี้ ให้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 อีกรอบไม่ได้แล้ว อ่าปีนี้ จากจากพื้นดินของเราให้ข้าวแล้วแค่นี้ ในปีนี้ให้เพิ่มมาได้แล้วจบแล้วเราเก็บเกี่ยวแล้ว ท่านนบีสอนซอฮาบะห์ นะครับให้หันห่างจากวัตถุไปสู่ฮุกุมไปสู่อามาน แล้วก็บอกว่า เจ้า เอาอามานไว้ข้างหน้า แล้วก็เอาอัสบาบไว้ข้างหลังฮุกุมไว้ข้างหน้า <coughs> แล้วเจ้าจะเข้าใจ ว่า เส้นทางจะเอาประโยชน์จากอัลลอฮ์ มันคืออะไรกันแน่เจ้าจะได้เห็นว่ามันคือฮุกุมหรือมันคืออัสบับตัวนี้จำเป็นพี่น้อง นุสการที่เราต้องฟังอยู่บ่อยๆในนุสรอที่เก็บของอัลลอฮ์ที่มีต่อซอฮาบะห์เพื่อจะให้ยาเกณฑ์ของเราเนี่ยหันห่างจากอัสบับไปสู่กุดรัต เพื่อจะเปลี่ยนแปลงยาเกณฑ์ของเราวะกีอาตเหล่านี้แหละเรื่องราวเหล่านี้แหละครับนะเรื่องราวเพื่อจะเปลี่ยนแปลงยาเกณฑ์นี่แหละเรื่องราวของซอฮาบะห์ ท่านอบูบักรซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ เดินทางฮิจเราะห์ เพื่อเพื่อท่านนบีหานมหานม หานม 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 ออกไปหานม ฉันจะผมจะหานมมาให้นะครับ ผู้หญิงมุชริก ต้อนแพะอยู่ ต้อนต้อนแพะอยู่เจอเจอ ก็ได้บอกกับผู้หญิงโอ้ โอ้ ผมต้องการนมครับ ทั้งกองแพะของฉันไม่มีแพะตัวไหนเลย ที่มีอายุพอที่จะให้นมนะตอนนี้ คือแพะทั้งหมดที่ฉันมีเล็กหมด คือไม่มีแม้แต่แพะตัวเดียวที่สามารถให้นมได้ในตอนนี้ ไม่มีแพะตัวไหนสามารถมีคุณสมบัติจะให้นมได้ตอนนี้ ไปเอาที่อื่นได้ไหมที่ฉัน เพราะว่าในกองแพะของฉันฝูงแพะของฉันนี่ไม่มีเลยแพะเอาฟังให้ดีพี่น้องไม่ใช่จะไม่ให้นะแต่ว่าคือแพะไม่สามารถให้นมได้เพราะมันยังอายุน้อยอยู่ การจะเกณฑ์ต่ออัสบาบ จะทำให้เราคิดไม่ดีกับอัลลอฮ์ ถ้าจนกระทั่งว่าถ้าเกิดว่า ไม่มีอัสบาบ ความต้องการของเราอัลลอฮ์จะทำให้มันสมบูรณ์ได้ยังไง อ่า วันนี้เราคิดว่าระบบของดุนยานั้นคือกฎของอัลลอฮ์ วันนี้เราคิดว่า ระบบของดุนยาคือกฎของอัลลอฮ์ วันนี้ดุนยาไม่ใช่กฎของอัลลอฮ์ ไม่ใช่กฎตายตัวของอัลลอฮ์พี่น้องไม่ใช่ว่ามีสิ่งนี้แล้วถึงจะอัลลอฮ์ให้มีสิ่งนี้ถึงจะอัลลอฮ์ให้ วันนี้เราเอาระบบของอัลลอฮ์เราวันนี้เราระบบของดุนยาไปผูกกับกฎของอัลลอฮ์ระบบดุนยาไม่ใช่กฎของอัลลอฮ์พี่น้องเพราะว่าดุนยานี้มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่กฎของอัลลอฮ์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ลาตับดีละลิคอนกินละระบบของอัลลอฮ์ไม่เปลี่ยนแปลง ในรัฐของอัลลอฮ์ในกุดรัตของอัลลอฮ์ไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ศาสนาคือของอัลลอฮ์ด้วยนี้ศาสนาไม่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าดุนยาเปลี่ยนแปลงด้วยนี้เมื่อดุนยาเปลี่ยนแปลงดุนยาก็เลยไม่ใช่กฎของอัลลอฮ์ อ่าเข้าใจไหม วันนี้เราคิดเราพูดว่า อ่า มะม่วงจะเกิดขึ้นเมื่อดูอยู่ฤดูมะม่วง <laughs> ถ้ากฎถ้าจักรวาลคือกฎของอัลลอฮ์ คนที่ คนที่มีดุนยาเขาก็ต้องไม่เจ๊งไงครับเขาต้องไม่ล้มละลาย อ่า มีพื้นดินเยอะแต่ว่าข้าวไม่เกิด มีร้านแต่เจ๊ง มีอาวุธแต่ แต่ตาย มียาแต่ไม่หาย มีเมียแต่ไม่มีลูก มีเมฆลอยมา มืดมาแต่ว่าฝนสักหยดก็ไม่มี อ่าดูพี่น้องเห็นไหมระบบจักรวาล มีดวงอาทิตย์มีดวงจันทร์แต่ว่าบางวันแสงก็ไม่มีใช่ไหม อืม นี่ระบบจักรวาลเราเปิดดูเลย มีรูปร่างมีวัตถุ แต่ว่า เราไม่ใช่ว่าจะเห็นทุกครั้งประโยชน์ในระบบจักรวาล เพราะว่าระบบจักรวาลไม่ใช่กฎของอัลลอฮ์เพราะกฎของอัลลอฮ์ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าระบบจักรวาลจะเปลี่ยนแปลง กฎของอัลลอฮ์ไม่เปลี่ยนแปลงแต่ว่าระบบจักรวาลเปลี่ยนแปลง มุชริกผู้หญิงบอกว่าในฝูงแพะของฉันไม่มีแพะตัวไหนเลยที่สามารถให้นมได้ ท่านอบูบักรบอกว่านมนี่จริงๆแล้วอยู่ในพระหัตถ์ของอัลลอฮ์
अल्लाह की ज़ात से लेने के रास्ते नहीं खुलेंगे।
ท่านนบีของเราบอกว่า
ज़ात से होने को बयान करो।
นะครับ การที่เราจะเอาประโยชน์จากอัลลอฮฺตะอาลาเราต้องบายานให้เยอะในกุดรัตของอัลลอฮฺ บายานให้เยอะจนเรามั่นใจ นะครับ พี่น้องที่รักวันนี้ วันนี้ความต้องการของเราถ้าเราไปผูกมันกับ กับวัตถุ นะครับเราก็ต้องเหนื่อยกับวัตถุอันนั้น เราก็ต้องเหนื่อยกับวัตถุอันนั้น นะครับเราต้องทิ้งอัลลอฮ์แล้วก็ไปผูกหัวใจกับวัตถุนั้นถ้าเราคิดว่าวัตถุนั้นจะให้ประโยชน์กับเรา ตัวนี้พี่น้องพูดก่อนว่าทั้งหมดมาจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์แหละเป็นผู้ทำผู้เดียวการตัดกิรอในเรื่องนี้ แต่ทีละนิดทีละนิดทีละนิดยาเกเราจะถูกต้องนะครับท่านอบูบักรซิดดิกบอกว่า เอาแพะมาเอาแพะมาแล้วกันสักตัวนะครับเดี๋ยวพระเจ้าของผมจะให้นมเองอัลลอฮ์จะให้นมเอง ทั้งนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับมุชริกผู้หญิงเขารู้จักอัลลอฮ์ได้ยังไง เขาจะรู้จักอัลลอฮ์ได้ยังไง มุชริกผู้หญิงจะรู้จักอัลลอฮ์ได้ยังไง แต่ท่านอบูบักรพูดกับผู้หญิงมุชริกคนนั้นว่าเอาเอาแพะมาเถอะครับเดี๋ยวอัลลอฮ์ให้นมผมเอง อ่าแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับ ผู้หญิงคนนั้นมุชริกคนนั้นก็บอกเอาเอาไปสิเอาไปสิชักเอาไปสิสักตัวเอาตัวไหนก็เอาไป พอแพะตัวเล็ก อ่าท่านอบูบักรบอกไปเอาไปเอาถ้วยมา ถ้วยที่ใหญ่ที่สุดในบ้านไปเอามาผู้หญิงคนนั้นก็ เข้าไปในบ้านเอาถ้วยมาเลยที่ใหญ่ที่สุดในบ้านที่หาเจอเอามา ท่านอบูบักรก็ ลูบแพะตัวนี้จับ แล้วก็จับเต้านมแล้วก็รีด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 จนกระทั่งว่าถ้วยเต็มไปด้วยนม จะลูกแพะตัวนั้น จะลูกแพะตัวนั้น นะครับเอาแค่เอาแค่เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นที่เหลือให้กับผู้หญิงมุชริกหมดเลย เอาแค่จำเป็นเท่านั้นที่เหลือก็ให้นี่คนอีมาน คนอีมาน ใคร ใครก็ตามที่เห็นการช่วยเหลือต่อคนอีมานคนที่ไม่ใช่คนอีมานก็จะอีมานไปด้วยพี่น้อง อ่าเพราะว่าเขาจะมีความมั่นใจเลยว่าอัลลอฮ์อยู่กับคนคนนั้น เขาก็ได้มีผลสะท้อนแล้วก็รับอีมานไปด้วยเพื่อจะเอาประโยชน์ กุดรัตของอัลลอฮ์เงื่อนไขคือต้องเอาความมั่นใจ ที่ว่าเราจะได้ประโยชน์จากดุนย